สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา FC พาท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 27 ตุลาคม 2567 นะครับผม เดินทางมาหาปู่ 38 นะครับผม โค้งสุดท้ายนะครับ เมื่อเช้าเดินทางมาหาปู่ครับ พอดีเพิ่นมีงานนะครับ ก็เลยมาหาปู่ช่วงนี้ครับ ประมาณบ่าย 3 นะครับ มาหาปู่ตั้งแต่ต่องวดแล้วครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ มื้อนี้มาหาปู่อีกรอบนะครับ งวดที่ผ่านมาปู่ให้ 26 นะครับ ให้ล่างไปบนนะครับ ก็ถือว่าบ่เข้านะครับ มีงวดเข้างวดหลุดนะครับ มาหาปู่คือเก่าท่านผู้ชมนะครับผม มาหาปู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จังใดก็คอมเมนต์สุภาพนะครับท่านผู้ชม ปู่ก็อยากให้ถูกสู่งวดละครับผม <laughs> เอาเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ ไปชมไปฟังนะครับ ปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะครับ ปู่ให้ตั้งแต่ต่องวดละครับผม มื้อเช้ามารอบหนึ่งอยู่ปู่ เพิ่นถวายกฐินบ่ปู่มื้อเช้าเนี่ย กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการด้วยค่ะปู่
ครับเอ้า เห็นปู่ว่าบ่มีกฐิน มีอยู่บ่ มีอยู่บ่ปู่
มีกฐินจ้ะ
เพราะว่ามื้อเช้านี่บ่าวเฒ่าแวะมาท่านผู้ชมนะครับ เห็นเพิ่นมีเต็มรถเต็มวัด เพิ่นว่ามาถวายกฐิน ยอดกฐินเท่าใดล่ะปู่
เท่าไหร่ปู่บ่ได้เขียน
งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับ ปู่ให้ 26 นะครับ ให้ 26 ให้ล่างนะครับ ไปขึ้นบน ขึ้นบน 62 ชุดบนปู่ให้ 72 นะครับ บ่เข้านะครับ บ่เข้าคือบ่เข้านะปู่ เอามาฟังนำกัน หันมาพี้ปู่ FC เพิ่นเบิ่งนำนะครับผม
ล่างนี่
ชุดล่างบ่ปู่
ชุดล่าง
ครบล่างบ่ปู่นี่
ครบล่าง
อันนี้มาครบล่าง 68012 อันนี้สูตรใหม่บ่ปู่
ไม่
สูตรใหม่ท่านผู้ชม อันนี้ปู่ให้ตั้งแต่บ่าวเฒ่ามาหาปู่ต่องวดแล้ว 68012 อันนี้มาครบล่างเนาะปู่เนาะ
ครบล่างอยู่
เด่นตัวไหนปู่ เด่น 2 บ่
เด่น 2
เด่น 2 วิ่ง 2 ตัวเดียวล่าง
26 27 28 นี่แหละ
26 27 28 เมื่อนั้นผมมาหาปู่ป่วย ผมลงแต่ 26 กับ 28 นะปู่เนาะ
นั่นแหละ
เอา
27 นำ
27 นะหมอปู่
26 27 28
ครับ
อันนี้ก็บน
อันนี้ชุดบนหมอปู่
หลักร้อยมัน
หลักร้อย หลักร้อย 4 กับ 7
หลักสิบ
8 กับ 1 หลักศูนย์หมอปู่ หลักร้อย 4 กับ 7 หลัก 10 8 กับ 1 หลักหน่วย 0 กับ 3 ชุดบน
83
83
7 กับ 10 ผมมักเอาคู่เดียวรถ 83 รถ
83 มาปู เอ้า แต่ว่าปูเน้นให้ที่แรกคือ 710 นี่ปู
นี่ละ นี่ละคู่หนึ่ง แต่ว่าเอา นี่ละ
แต่ว่ามื้อนี้ฟัน 83 เลย
เออ 03 นี่ละ เอา 8 นี่ละ
ถูกเลยบ่ปู 83 นี่
นี่ 83 นี่ละตัวเดียว
ตัวเดียว เอา อันนี้หาคือหยังปู นี่หานี่คือหยังนี่
โอ้ มันบ่เข้าหมู่
บ่มีในนี้เห็นบ่
8 กัน 85 ไปซั่นตัว <laughs> คันผู้มักว่า
แต่ผู้มัก
85 ไปซั่น
85 บ่ปู
85 83
โอ้
80 ตัวนี้ล่ะ
85 83 80
เออ มีแค่นี้ล่ะ คันมาใจ คันมักหาก็ใส่ 85 นี่
ครับ แต่ว่ามื้อนั้นมาหาปู ปูว่า 710
นี่ละ นี่ละคู่หนึ่ง เออ
แล้วก็ 80 83
เออ มีแค่นี้ละ อยู่ใน
83 ปูก็ให้ต่องวดเนาะปูเนาะ
เออ นี่ละ เอานี่คู่เดียวโลด บาดนี้ 83 โลดไป
83 คู่เดียวเลย
คู่เดียวมัน 83
83 คักเลยบ่ปู
83 ไผมัก 85 เขาเด้อ 85
ครับ
นี่ก็มาเทื่อละตัวดีคือกัน คือกัน
ครับ อันนี้ให้วงนี่เลยบ่ปู เอาท่านผู้ชมนี่
เออ เออ นี่
หลักร้อยที่มาหาปู 4 กับ 7 หลัก 10 อันนี้ชุดบน 8 กับ 1 หลักหน่วย 0 กับ 3
เออ นี่
ปูให้สามตัว 710 มามื้อนี้ฟันที่ 83 บ่ปู
83 85 83
ครับ ปูจับกระดาษผมนะครับผม เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าวงให้ ปูว่า 83 กับ 8 นั่นก็ปู
83 85 ร่องไว้นะ
85 ตัวร่องบ่ปู
เออ มันมา มันหาตัวเดียว หารมาหา
หามาหา เดี๋ยวปู เดี๋ยวผมเขียนให้ ปูว่าร่อง 85 ขีดบ่ปู 85 นี่
เอาเด้อ นี่แล้ว ซ้ำนี่แล้ว
และชุดล่างนี่ปู
ล่างก็
26
26 27 28 เนี่ย
27 นำบ่ปู
เออ สามคู่
เอาในครบล่างบ่มี 7 นี่ปู
มันบ่มีนะว่าห้ามมันมาอยู่
หามาเนาะปู เอาปูจับผมนะครับผม จับให้ผมนะครับผม
สูตรหนึ่งหลักหน่วยมัน 5 6 7 นะ
อ๋อ สูตรหนึ่ง 5 6 7
เออ หลักหน่วยมัน หลักหน่วยล่าง 5 6 7
ครับ เน้นตัวเก่าบ่ปู 28 นี่
สองเนี่ย
ถ้าตัวร่องตัวไหน
เอา 26 เนี่ย
ตัวร่อง 26
ตัวเก่ามัน
เอาปู จะออกอีกบ่
มาออกอีกเนี่ย
ตัวร่อง 26
เออ นี่เดี๋ยวมันมานี่นะ
อันนี้ปู
26
ครับ
นี่ตัวนี้ก็ว่า 2 2 สองตัว
ครับ
มาตัวนี้นะ 6 นะเนี่ย
ครับปู
26
อ๋อ นี่
26 28
ครบล่างปูก็เลยมั่นใจว่า 26 มา แต่ว่าให้เน้นเน้นเน้นนี่คือ 28
28 26 เนี่ย
ครับ
สองคู่เนี่ย
ถ้าวิ่งวิ่ง 2 บ่ปู
เออ
ถ้าวิ่งนะครับ นี่ครับ ชุดล่าง
สอง วิ่ง 2
เด่น 2 นะครับผู้ชมเด้อ นี่เด่น 2 นะครับ นะครับ วิ่ง 2 ปูจับนี่ให้ผมนะครับผม วิ่งล่าง 2 นะครับ อันไหนปู
งวดถึงมันเป็นปูหรือ 26 โลด
คือจะออกดูแต่ปู 26 62 นี่
มันบ่หนีไปไสนะ
บ่หนีบ่ปู
บ่
งวดที่แล้วนี่ปูก็ให้ 26 ล่างเด้เนาะปูเนาะ
นั่นแหละ มันบ่หนีไปไส มันมาของเก่าอยู่
นี่ งวดที่แล้วท่านผู้ชมนะครับ บ่เข้าก็คือบ่เข้านะครับ ปูว่าบ่เข้านะครับ เพราะว่าปูให้ 26 ล่างนะครับ ไปบน นี่ครับ
มางอมันนี่
ไปบน แต่ว่าปูว่างวดนี้ก็ยังมี 26 อีก
ยังงอ มางอ
นะครับ
มาอยู่เสร็จเลย หัวถึง
ครับ
26 โลด
26 โลดติปู
26 โลด ปูนั่นมันได้
ปู ถ้าชุดบนนี่ปูมักคักๆ ตัวใดปู
83 เนี่ย
83 เลย
แม่นตัวเดียว
แห้งๆ นะปูตัวใดกับปู
83 ตัวเดียว
83 ตัวเดียว ได้ยินชัดบ่บาดนี่ <laughs> ให้ปูบอกแห้งๆ
ชัดบ่สิ
ถ้ามักตัวรองกับ 85 บ่ปู
แม่น แม่น
เออ ปูให้มี 8 นี่ครับผม ปูให้ต่องวดขึ้นนี่ครับ 80 83 ปูก็ให้ตั้งแต่ต่องวด แต่ปูเน้นที่แรกนี่ 710 ปู 783 ก็ได้แม่นบ่
เออ นี่
ตัวใดปู โอ้ นี่บ่
นี่สี่ตัว นี่มา 26 คือก่อน 26 62 เรียน 59
ครับ อันนี้งวดที่มันออก 59 บ่ปู
เออ นี่ล่ะ
อันนี้งวดที่มันออก 37
เออ
งวดที่ออก 94
26 นี่แหละ
งวดนี้หรืองวดที่แล้ว 26 เนี่ย
งวดนี้แหละ
งวดนี้บ่ปู
เออ นี่นะ คูณให้ได้ 26
จะมา 26 อีก
เออ 26 26
เอ้า จะบ่มา 50 บ่ปูนี่ <laughs> ปู
บ่มา
บ่มาบ่ปู
มันมีสองอยู่แล้ว เลขล่างมาสองอยู่แล้ว
มาสองท่านผู้ชม ล่างวิ่งสองเด้อท่านผู้ชมเด้อ ล่างวิ่งสอง
บน 8 เด้อ บนวิ่ง 8
บนวิ่ง 8 วิ่งบนวิ่ง 8 วิ่ง 8 ชุดบนนะครับ เด่นตัวนี้ บนวิ่ง 8
นี่ตัวนี้มีสองนี่ ไม่สอง
ครับ
มีตัวเดียว ตัวนี้ศูนย์
ครับปู
ห้า นี่ห้า สาม เก้า
ครับ
เก้า เก้า สี่ สาม ถืกยาววิธีตัวนี้ก็ถืกยาว
ครับปู
นี่ปูเห็นมัน สอง ศูนย์ว่าซั่น
ครับ
ห้า
ปูก็เลยมั่นใจสองบ่ปู
มั่นใจสอง
มั่นใจสองวิ่งล่าง ล่างมันบ่ปู
แน่นอนสอง
นะครับ ถ้าบน บนวิ่ง 8 ได้ท่านผู้ชมเด้อ วิ่ง 8 ชุดบนวิ่ง 8 นะครับ เน้นที่ 8 บนวิ่ง 8 สามตัวยังจับให้หางเดียวคือเก่าบ่ปู 710 นี่
นั่นแหละ เท่านั้นแหละ
ถ้า 83 หาตัวใดใส่ละปู
83 กับ 483
483
483 783 เนี่ย
เน้น 4
ปูมักแฮง
เน้น 4 หรือเน้น 7 ปู 483 หรือ 783
มัก 7 พุ่นนะ
7 บ่ปู เอาตัวรองท่านผู้ชม นี่มาแล้วก็ถามปูเขียนให้เลย หรือผู้ใดมัก 4 ก็เอา 4 ใส่ 483 นะปูเนาะ เอาบาดนี้ มื้อเช้ามาหาปูอีกรอบเลย รอบหนึ่งเลยครับ
โอ้ ไม่หรอก
มาอยู่ปู คนหลายท่านผู้ชม เขาเจ้ามาถวายกฐินนะ เพิ่นมาถวายกฐิน บ่าวเฒ่าก็เลย <coughs> ไปทางอื่นก่อนนะครับ เพราะว่าปูติด เพิ่นมาถวายกฐิน ปู บนย้ำให้เอฟซีเสียงดังๆ อีกเทื่อหนึ่งนะปู
83
อะไรปู
83 ตัวเดียว
83 ตัวเดียว ถ้ามักตัวรองคือ 85 บ่ปู
เออ นี่แหละ
ตัวรองคือ 85 ล่างนี่ปู ตัวย้ำให้เอฟซีเพิ่นดังๆ อีกรอบนะปู ล่างตัวไหน
ปูก็มัก 26 นี่ตัวเก่ากับนี่ 26 28 สองคู่นี่แหละ
ให้วงเลยบ่ปู 26 นี่
เออ นี่
เอาปูจับผมนะครับ
เอาสองคู่นี่
สองคู่เลย ถ้าวิ่งวิ่ง 2 นะปูเนาะ
วิ่ง 2 อย่างเดียว
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมบาดนี่ ปูเน้นให้แล้ว ชุดบนวิ่ง 8 เน้นที่ 8 ปูก็ให้ 8 หลัก 10 ตั้งแต่ต่องวดนะครับ เม็ดเดียวปูว่า 83 ตัวรองคือ 85 ผู้ใดมัก 80 ก็ได้นะครับ สามตัวหรือผู้ใดจะมัก 710 กับ 10 สามตัว 783 หรือผู้ใดมักหลัก 4 กับ 483 นะครับ เน้นที่ 83 รอง 85
อัน
อันนี้ปู
ถือว่ายาวเลย ส้นตัวไหนมาตัวนั้นดิ
นี่บ่ปู
มันมาส้น 2 กับนี่
ส้น 6 กับ 2 อีก
นั่นแหละ มันก็ 0 นี่
ครับผม
0 นี่เห็นบ่
ครับ
มึงดูตัวหามหลายมันก็หลายตัวด้วย
ครับ
เนี่ยมันยังมานี่เห็นบ่นี่ นี่ก็เห็นบ่นี่ มา
ครับ
9 4 เห็นบ่
ปู ลูกสาวมักตัวใดล่ะ ลูกสาวบอกมักตัวใด
มันก็มักซุมนี่แหละนี่ 828 นี่แหละ
82
เนี่ย 28 82 เนี่ยกับ
ครับ
ยังกับของมัน มันพัน 89 มันมัก 89
บ่ปู
ของมันมัก 89
ลูกสาวมัก 89
89
เอาชุดล่างท่านผู้ชมหาลอตเตอรี่นะครับผม 26
หาใส่ 2 เลยปู มั่นใจ 2 ไป 2
หาตัวใดมาใส่ 2
หาใส่เลย ไผสิหาใส่ 2 ปูให้ 2 ตัวเดียวเลย
ครับผม
2 ตัวเดียว
2 ตัวเดียวล่างนะครับ วิ่งล่าง 2 วิ่งบน 8 นะครับ ปูเน้นที่ 26 กับ 82 หาลอตเตอรี่ท่านผู้ชม 27 กับตัวรอง ปูว่าหลักหน่วยปูมันชนที่ 7 อยู่ ปูเลยจับมาใส่ 27 อีกตัวหนึ่ง
หลักหน่วยมันเข้าสามตัวนี่
หลักหน่วย 678 บ่ปู่
เออ 678
หลักหน่วย 678 ปู่แล้วสองใส่ ลูกสาวปู่ก็มักนี่แหละ 26 28 กับอีกตัวหนึ่งที่เพิ่นมักคือ 89 เนาะปู่
89
ลูกสาวปู่เน้นย้ำมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนให้นะครับ ปู่ว่าลูกสาวมัก 89 นะครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ พ้อกันคลิปหน้า อันนี้ปู่
เลขมันก็จับตัวเดียวกันนี่
จับตัวใดปู่
หลักหน่วยล่าง 678
678 เอา
มันถืกคู่งวดเด้
ครับ
ถืกคู่งวดของมัน
เพิ่นคือมี 89 เพิ่นคือเอา 89
89 มันเลขบน
เลขบน โอ้
มันเอาบนนี่ตัว 8 นะ
89 เอาบน
อันนี้ โอ้ บน ล่างนี่ ตัวนี้มันสิมีคู่งวดของมัน
ครับผม
678 หลักหน่วยล่างของมัน
ครับ
บ่มีสามตัวมันบ่ถืกเด้อของมันก็ได้
ล่างบ่มี 678 นี่บ่ถูก
บ่ถืก หลักหน่วยมัน
ครับปู่
78
อ้าว ท่านผู้ชม ปู่บอกแล้ว สูตรลูกสาวก็ว่า 678 ต้องมีติด 678 ล่าง
หลักหน่วยมันเด้อ
ครับปู่
ใส่ ปู่ให้สองตัวเดียว เอาไปใส่
สองตัวเดียว เอา พ้อกันคลิปหน้าท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ
มันถืกคู่งวดด้วย
ถืกคู่งวด
มันถืกคู่งวดด้วย
ครับผม สวัสดีครับ